Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่เดิมนะครับกับวัดพระพระบาทน้ำพุนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในมือของผมนะครับมี รอสี่สองศูนย์นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผม อ่าขอวันนี้วันนี้ขอหล่อๆหน่อยนะฮะ เพิ่งซื้อแว่นมานะครับ แว่นนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ซื้อของแพงหรอกนะเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทผมพูดตรงๆเลยนะปั๊มน้ำมันนะครับวันนี้ก็เลยเออเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ผมออกไปทำคอนเทนต์ กินเที่ยวนะครับเดี๋ยววันนี้มี สองร้านที่ผมจะต้องไปนะฮะผมก็เลยซื้อแว่นเลยดีกว่าเพราะว่าใส่แล้วก็จะได้กันแดดได้ นะครับ เอาแล้วทำไมจอมันหายไปวะ อ๋อผมรู้แล้วนะครับท่านผู้ชม <coughs> ถ้าผมใส่แว่นนี้เข้าไปแล้วเนี่ยคือผมจะมองไม่เห็นไอ้จอในในในตัวกล้องนะครับมันจะมืดดำไปเลยตอนแรกผมนึกเอ๊ะกล้องผมเสียหรือเปล่าพอผมถอดแว่นมาอ๋อผมเห็นละ นะฮะ เอ๊ะเก้าสิบเก้าบาทมันสะท้อนออกหมดเลยอ่าไม่เป็นไร นะฮะไม่เป็นไร อ่ะวันนี้นะครับก่อนจะเข้ารายการนะครับก็ขอแนะนำกับ Servo Turbo Pro เฟืองเหล็กนะครับก็พูดกันอยู่ทุกคลิปนะครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็ใครที่อยากได้ก็ทักไลน์มานะครับที่เบอร์โทรผมทางด้านบนนะครับแล้วก็สั่งซื้อจะเอากี่ตัวอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้ของมีเรื่อยๆนะครับอ่ะถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้ รอสี่สองศูนย์นะครับลำนี้โอ้ยถอดแว่นดีกว่าเพราะว่าผมมองจอไม่เห็นนะ แม้อยากจะหล่อแต่ก็หล่อไม่ได้นะ อ่ะ <coughs> ลำนี้นะครับที่รีวิวในเมื่ออาทิตย์ ที่แล้วที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมาดีกว่า อ่าลำนี้ผมก็เอากล่องเคบาเหลือง ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ คือในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยไม่มีกล่องนะ นะครับไม่มีกล่องผมผมผมต้องขอโทษด้วยนะครับตอนแรกที่ผมบอกไปว่ามีกล่องแต่จริงๆแล้วคือไม่มีกล่องนะครับ ลำนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ Goblin นะครับ Goblin สี่เอ่อ โลลอ Goblin สี่สิบสี่ก็คือมันเป็นไซส์สี่สองศูนย์นั่นแหละครับ base ความยาวสี่สองศูนย์ นะฮะพร้อมที่จะบินขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีแบตหนึ่งก้อนเป็น หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอม ก้อนนี้ canopy เนี่ย ไม่ต้องถอดออกเลยนะครับก็คือใส่อยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเลยนะครับวิธีการเอาแบต เข้าไปก็คือทำอย่างนี้ ใส่ตามรางเข้าไปนะครับแล้วเราก็ดัน ใส่ให้ถูกนะ เนี่ยครับดันเข้าไป นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมลีลาการบินของผมเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็อาจจะแค่หงายท้องตีลังกาเบาๆนะครับไปเลยครับ วิทยุที่ผมใช้นะครับก็เป็น ที สิบสี่ เอส จี นะครับ เสียบแบตนะฮะ บินเลยครับ แหมหมาก็มาวุ่นวายเนาะตั้งหลายตัวเนี่ย โหเงียบมากเลยนะครับ ขึ้นมาก็หมุนนะครับ เพื่อที่จะวอร์มนิ้วนะฮะ หันซ้ายหันขวา nose in นะครับให้คุ้นมือนะครับ nose in นะครับหันไปทางขวาทางซ้ายหันหน้าหันหลังนะครับ โอ้โห สามดีเบาๆก็พอนะครับไม่กล้าเล่นหนักรู้ว่า idle จะแรงไปนะครับ แต่แต่ก็ฮอนิ่งดีนะฮะ เสียงเบสนี่ดังแบบว่าหวานหวานหูดีจังเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห รอบ idle นี้แบบว่าแรงสะใจจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ก็พอได้อยู่นะ นะครับ ไม่ต้องเล่นถึง สองพันสองร้อย ก็ได้ครับ ไฟแรกก็จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังจับอาการฮอ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ก็ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ครับก็บินไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะผมเวลาผมใส่แว่นผมจะมองไม่เห็นจอนะ เออเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่ก็ เออจะพอเห็นลางๆอยู่ <laughs> โอเค วันนี้ก็มา test บิน แต่ผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่าไฟเนี่ย เป็นไฟแรกนะครับ กับการเซตของผมนะครับ แล้วก็เป็นไฟที่ เอ่อ ไม่ได้ test มาก่อนนะครับ คือผมไม่ได้มาบินแบบโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก่อน แล้วก็ค่อยมาบินถ่ายคลิปไม่ใช่เลยนะ อันนี้เป็นไฟแรกเพราะว่าผมมีแบตแค่ก้อนเดียว นะครับ ผมก็ดูละ pitch ลบ pitch บวก หรือว่า side kick หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือผมก็ตั้งตามมาตรฐานของผมนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของ gain หางเนี่ยก็ยังก็ยังเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องลดลง หรืออาจจะลดรอบลง gain หางก็ gain gain หางก็น่าจะโอเค เพราะว่ารอบ idle เนี่ยเดี๋ยวผมดูนะว่าผมตั้งไปที่เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม idle เดี๋ยวดู idle นะ แปดสิบเอ็ด นะครับ ผมอาจจะต้องเหลือเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ราวๆนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแรงไป รอบ normal อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับท่านผู้ชม ก็ไฟแรกไฟเดียว แล้วก็ไฟเป็นไฟที่ถ่ายคลิป เพราะว่ามีแบตก้อนเดียว แล้วก็ตอนเช้าบรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะร้อนด้วยนะครับเนี่ยแดดมาแล้วแค่เจ็ดโมงกว่าก็แสบแขนแสบอะไรไปหมดแล้วฮะ ก็เลยต้องมานั่งหลบแบบนี้ อ่ะลำนี้นะครับก่อนที่จะจากกันนะครับก่อนที่จะปิดคลิปใครที่สนใจลำนี้นะครับก็ อ่าสองหมื่นห้าพันบาทหรือถ้าจะเอากล่องไปด้วยก็อาจจะเพิ่มค่ากล่องไปนิดหน่อยนะครับ ก็กล่องนี้ผมก็คิดตีเป็นมือสองไปนะครับก็ ราคาก็ไม่ถึงพันหรอกนะครับสำหรับกล่องเคบาร์เหลืองนะครับเทสบินแล้วก็ถือว่าไม่เออไม่อะไรก็ขอขอบคุณ อ่า อะไรนะที่ ที่เอามาขายอะให้ผมอะ จำชื่อเฟซไม่ได้นะครับตอนแรกก็ คือไม่รู้จักกันเนาะก็ก็ก็กังวลอยู่ว่าเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน คือต้องผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมต้องขอมองทุกคนในแง่ลบไปก่อนผมไม่รู้จักว่าเป็นใครพอทำการซื้อขายเนี่ย ผมก็ต้องโอนในในส่วนของอ่าโอนโอนโอนค่าส่งไปก่อนเดี๋ยวของมาถึงผมเช็คนิดนึงแล้วผมก็จะโอนเต็มนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องโอนให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเรื่องนี้ พอครั้งแรกมีการซื้อขายกันแล้วครั้งที่สองแต่ว่าก็ก็ก็โอเคแล้วล่ะนะครับก็เริ่มมั่นใจแล้วก็เชื่อใจกันมากขึ้นนะครับ ก็ซื้อกล่องเคบาร์มาแล้วก็พร้อมกับเซอร์โวยกพีท จี ดี ดับเบิลยู นะครับจะเอามาใส่ตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ อ่าลำนี้ สองหมื่นห้าพัน ถ้าจะเอากล่องเคบาร์เหลืองเพิ่มก็เพิ่มหน่อยนึงนะครับก็มาคุยกันนะครับ ว่าที่เท่าไหร่กล่องนี้ไม่มีเออไม่มีอะไรนะฮะก็ใช้ได้นะครับเอาไปชุดนี้เลยก็ได้นะครับ เอาไปบายเข้ากับวิทยุแล้วก็บินได้เลยพร้อมแบตหนึ่งก้อนนะครับใครสนใจก็ทักมาสำหรับลำนี้รอสี่สองศูนย์ เออแต่ผมก็งงนะทำไมก็ต้องมีว่ารอ Goblin สี่สี่ มันก็คือไซส์สี่สองศูนย์นะครับผมขอเรียกว่าเป็นรอสี่สองศูนย์แล้วกัน นะครับ แซฟ Heli Division สี่สิบสี่ สวยมากนะครับลำนี้ โอเควันนี้ก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ Subscribe Like Share นะครับแล้วก็อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะครับผมก็จะทำช่องสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะวันนี้ยังไงก็ฝากนะครับเซอร์โวเทอร์โปเฟืองเหล็กนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ อุดช่วยอุดหนุนกันด้วย <laughs> นะครับรักผมเอกสายหมุนนะครับก็ อุดหนุนของผมของผมด้วยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.